มีน้องๆคนไหนที่อยากได้ทรงผมอันนี้ฟรีบ้างคะ และทรงผมอันนี้นะคะ เป็นทรงผมสีม่วงดำนะคะน้องๆที่มัดแกละสองข้างแบบนี้ เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูก่อนค่ะน้องๆว่าต้องฟาร์มยังไงบ้างและมากี่โมง ฟังให้จบคลิปนะคะ ซึ่งทรงผมอันนี้นะคะน้องๆเขาแจกทั้งหมด 5,000 ชิ้นบอกเลยว่าพี่แป้งเคยทำมาก่อนนะคะ ในทรงประมาณเดียวกันและ map เดียวกันกับที่เขาจะมาแจก ซึ่งพี่แป้งจะบอกและสอนวิธีการแจกยันจบเลยนะคะน้องๆว่าต้องทำยังไงบ้าง ถ้าอยากรู้และอยากได้ดูตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ และผมทรงนี้นะคะจะมาจริงๆในวันที่ 31 เวลาตี 5นั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า map ไหนทำยังไงบ้าง ซึ่ง map ที่น้องๆจะต้องเข้าไปเก็บทรงผมสีม่วงดำนั่นก็คือ map นี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็แจก map นี้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูวิธีการเก็บนะคะน้องๆและ quest เป็นยังไงบ้าง ซึ่ง quest เนี่ยพี่แป้งจะให้น้องๆดู ซึ่งมันเป็น quest เก่าที่เราจะต้องเก็บทรงผมทั้งหมด 30 อัน หากทรงผมสีดำม่วงมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะเก็บน้อยกว่าหรือเก็บมากกว่า ให้น้องๆดูคลิปที่พี่แป้งเปิดอันนี้เป็นแนวทางในการเก็บนะคะ เพราะมันทำเหมือนกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ซึ่งตอนนี้นะคะ map เขายังไม่ได้อัปเดตนะคะน้องๆยังเป็นผมสีน้ำตาลทรงนี้อยู่น้องๆคนไหนที่เคยได้ผมทรงนี้ไปบ้างคอมเมนต์บอกพี่แป้งหน่อย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็น quest เก่าครั้งที่แล้วนะคะน้องๆที่น้องๆเนี่ยจะต้องเก็บทรงผมทั้งหมด 30 อันจำได้ไหมคะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องไปเก็บตามมินิเกมต่างๆนะคะน้องๆซึ่งเดี๋ยวพี่แป้งจะบอก trick ในการที่จะทำให้น้องเก็บได้ไวและมินิเกมอันไหนนะคะที่มีให้น้องๆเก็บได้หลายอัน เดี๋ยวเราไปดูกัน ซึ่งใน map ลาวานะคะน้องจะมีทรงผมให้น้องๆเดินเก็บมากที่สุดถึง 5 อันเลยนะคะ ซึ่งบอกก่อนเลยว่าหากน้องๆเล่นกับคนอื่นเยอะๆเนี่ยจะทำให้เราต้องแย่งกับคนอื่นค่ะหากน้องๆเล่นเซิร์ฟวีนะคะเข้าคนเดียวก็ได้คนเดียวเลย ซึ่งอีกอันหนึ่งก็คือปราสาทนะคะน้องๆคืออันนี้ค่ะ ก็จะน้อยกว่าอันเมื่อกี้นิดนึงอาจจะมีแค่ 3 ทรงหรือ 2 ทรงนะคะ ที่จะทำให้เราได้เก็บนะคะน้องๆซึ่งมันจะวิ่งเก็บแบบนี้ตามพี่แป้งเลย อย่างที่บอกมันก็ต้องแย่งกับคนอื่น ซึ่งพอเราเล่นเสร็จแล้วเราจะต้องทำการโหวตค่ะน้องๆซึ่งแนะนำนะคะ ให้โหวตอยู่แค่ 2 อันคือ map ลาวากับปราสาทเท่านั้นนะคะ map อื่นไม่มีทรงผมให้น้องๆเก็บค่ะ หรือมันอาจจะช้า ยิ่งช้าเราจะยิ่งได้ของช้าพอเราได้ของช้าของมันจะหมดก่อนนะคะ แนะนำอันนี้เป็น trick ส่วนตัวของพี่แป้งเพราะทุกครั้งที่พี่แป้งเล่นพี่แป้งใช้เซิร์ฟวีมาตลอด ซึ่งมันไวและมันง่ายมากๆเลยค่ะ ซึ่งพอมันเป็นเซิร์ฟรวมเนี่ยน้องๆ มันก็ต้องแย่งกับคนอื่นใช่ไหมหากน้องๆนะคะเก็บครบแล้วเรียบร้อยน้องๆก็ต้องวิ่งเข้ามาในวงกลและกดเคลมแบบนี้นะคะ ก็จะได้ทรงผมสีม่วงดำไป ขอย้ำอีกครั้งนะคะน้องๆทรงผมสีม่วงดำอันนี้มาวันที่ 31 ในเวลาตี 5นั่นเอง ซึ่งเขาอาจจะมีการ re เซิร์ฟหรือไม่นะคะน้องๆก็ลองเข้าไปใน map ก่อนเวลาสัก 2 นาทีเด้อ